ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ 1963 ส่งกลับไป ผู้สูงส่งชั้นฟ้าด้านล่างล้วนแต่เงียบสนิทการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในวันนี้ทำให้พวกเขาไม่ร่ำร้องอีกแล้วและจ้องมองตำหนักระดับ16ที่พร่าเลือนรวมถึงร่างสีขาวข้างๆกันแทน การกระทำของหวังหลินได้เปลี่ยนสถานการณ์เสียเปรียบก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิงคำถามและข้อสงสัยทุกอย่างถูกกวาดล้างออกไปด้วยความแข็งแกร่งอันเป็นที่ประจักษ์จนไม่มีอะไรเหลือไว้เบื้องหลัง ในเมื่อจักรพรรดิเทพบอกว่ากรอบวิญญาณและพลังภายนอกไม่สมบูรณ์แบบเช่นนั้นหวังหลินกำลังจะบอกทุกคนว่าตำหนักระดับ13ไม่ใช่ขีดจำกัดของเขา หวังหลินไม่เอ่ยปากออกมาอธิบายเหล่าคำถามสักครั้งเดียวเขาใช้การผ่านระดับ14ระดับ15และตอนนี้ระดับ16ที่ไม่มีใครผ่านมานานหลายปีแทน นี่มันทรงพลังและน่าตกตะลึงยิ่งกว่าคำอธิบายใด ทั่วทั้งบททดสอบชั้นฟ้ากลายเป็นความเงียบสนิทหวังหลินเผชิญหน้ากับสายนับไม่ถ้วนด้านล่างด้วยความเงียบและไร้อารมณ์ความรู้สึกเขาหลับตายืนอยู่ข้างในแสงสีทองราวกับกำลังบ่มเพาะและรอให้ผู้สูงส่งชั้นเทวะเมืองต้าวปรากฏตัว ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้เขามีกลิ่นไอแห่งยอดเซียนเหล่าเซียนทั้งหมดที่เห็นเขายังรู้สึกเคารพอยู่ในใจ เวลาผ่านไปทีละลมหายใจพริบตาเดียวได้ผ่านไปมากกว่าหนึ่งก้านธูปไม่หวังหลินเป็นเพียงคนเดียวที่อยู่นอกตำหนักระดับ16และไม่มีสัญญาณของผู้สูงส่งชั้นเทวะเมืองต้าวเลย หลังจากเวลาผ่านไปอีกครึ่งก้านธูปไม่ตำหนักระดับ16ที่ห่อหุ้มด้วยแสงสีทองกำลังปล่อยแสงสีทองมากขึ้นผู้สูงส่งชั้นเทวะเมืองต้าวผสานกับแสงสีทองนี้ออกมาพร้อมกับเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะแฝงอารมณ์ตื่นเต้นเขารอวันนี้มานานหลายปีและในที่สุดก็ผ่านตำหนักระดับ16ได้เขาเผยร่างชุดสีดำอยู่ต่อหน้าหวังหลิน ตำหนักระดับ16วันนี้ข้าเมืองต้าวได้ผ่านระดับ16แล้วผู้สูงส่งชั้นเทวคนใดในเผ่าเทพจะกล้าเอาชนะข้าได้ข้าต้องขอบคุณเจ้าที่แกล้งหลอกได้เป็นอย่างดีถ้าไม่ใช่ ก่อนที่เขาจะพูดจบพลันหยุดกึกเพราะทุกอย่างเงียบเกินไปไม่มีเสียงโห่ร้องแสดงความดีใจหรือร้องไห้หลังจากเขาผ่านระดับ16ไปได้แต่กลายเป็นสายตาซับซ้อนอธิบายไม่ถูกจากเหล่าเซียนด้านล่างแทน หวังหลินเอ่ยขึ้นมาเจ้าช้าเกินไป เจ้าผ่านระดับ16เมืองต้าวใบหน้าซีดเผือดทันทีเขาจ้องมองหวังหลินด้วยแววตาจิตสังหารเต็มเปี่ยมเขาไม่ยอมให้มีใครแข็งแกร่งกว่าเขาไม่สามารถต่อสู้กับมหาชั้นฟ้าได้แต่เขาต้องเป็นอันดับหนึ่งในเหล่าผู้สูงส่งชั้นเทวะ แต่ตอนนี้เสียงแสดงความยินดีและชื่อเสียงที่เขาควรได้รับจากตำหนักระดับ16กลับถูกหวังหลินแย่งไป มองหวังหลินแล้วเขาต้องใช้เวลาน้อยกว่าตัวเองแน่ เรื่องนี้ทำให้เมืองเต้าถึงกับละอายาจนโกรธขึ้นมาจิตใจจองหองของเขาไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เจ้าอยากลองอีกครั้งหรือไม่หวังหลินมองผู้สูงส่งชั้นฟ้าเมืองเต้าด้วยความสงบนิ่งซึ่งอีกฝ่ายกำลังมีท่าทีเปลี่ยนไปยิ่งเขาทำเหมือนไม่สนใจยิ่งทำให้เมืองเต้ารับไม่ได้มากขึ้นเขาจ้องมองหวังหลินราวกับแววตากำลังลุกเป็นไฟ ด้วยนิสัยแบบนี้เขาบรรลุระดับบ่มเพาะถึงระดับนี้ได้อย่างไรบางทีคงต้องโอหังให้มากยิ่งเขาแพ้ยิ่งต้องกระตุ้นตัวเองทำให้เขารู้แจ้งถึงชีวิตที่เปลี่ยนไปขณะที่ทนทุกข์กับการโดนข่ม เหมือนคันธนูยิ่งง้างมากเท่าไรพอปล่อยออกไปยิ่งมีพลังรุนแรงมากเท่านั้นแต่ไม่ว่าคันธนูจะแข็งแกร่งแค่ไหนข้าจะทำให้มันย่อยยับหวังหลินมองเมิ่งเต้าเขาไม่ลืมความอับอายที่เมิ่งเต้านำมาเมิ่งเต้าเป็นคนโหดเหี้ยมมากและหวังหลินไม่ยอมปล่อยไปแน่ ยิ่งไปกว่านั้นเมิ่งเต้าเป็นคนที่จักรพรรดิเทพให้คุณค่ามากที่สุดการทำลายเขาคงเป็นการตอกย้ำคำพูดของจักรพรรดิเทพได้อย่างลึกซึ้งที่สุด การทำลายผู้สูงส่งชั้นเทวะเมิ่งเต้าหวังหลินจะต้องทำลายความมั่นใจของอีกฝ่ายเขาจะต้องทำให้เมิ่งเต้าทดสอบระดับ17กับเขาจากนั้นก็เหยียบย่ำอีกครั้งทำให้เมิ่งเต้าแตกสลายและตกอยู่ใต้แรงกดดันของหวังหลินไปตลอดกาล เหมือนกับคันธนูยิ่งง้างมากเท่าไรยิ่งมีพลังทำลายล้างมากขึ้นเท่านั้นแต่เมื่อมันเกินขีดจำกัดแล้วก็จะไม่มีพลังทำลายเหลืออยู่เพราะมันจะแตกหักหวังหลินมุ่งมั่นและโหดเหี้ยมเขากำลังจะใช้โอกาสนี้ทำลายจิตใจของเมิ่งเต้า ในเมื่อข้ออ้างทุกอย่างขาดสะบั้นไปแล้วก็ให้มันแหวกออกไปมากกว่านี้หวังหลินเยาะเย้ยในใจพลางมองผู้สูงส่งชั้นเทวะเมิ่งเต้าด้วยสายตาดูถูก สายตาดูถูกนี้ทำให้เมิ่งเต้าต้องกำหมัดแน่น จักรพรรดิเทพด้านล่างไม่ดูมืดมนอีกแล้วเขาเอ่ยอย่างใจเย็นเมิ่งเต้ากลับวังไปกับข้าหลังจากนั้นเขาก็มองหวังหลินด้วยสายตาชื่นชม ดีเผ่าเทพของข้ามีเสี้ยนแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอีกครั้งหวังหลินจักรพรรดิผู้นี้เข้าใจเจ้าผิดไปเมื่อข้ากลับสู่วังแล้วข้าจะส่งราชโองการและประกาศเรื่องนี้ให้แก่ประชาชนได้รับทราบ เจ้าและข้ายังมีข้อตกลงกันอยู่ข้าจักรพรรดิได้เชิญชวนเจ้ามาที่เมืองหลวงและผ่านมาหลายปีแล้วตอนนี้เจ้าได้กลายเป็นผู้สูงส่งชั้นเทวะมันคงเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่เหล่าผู้สูงส่งชั้นเทวะทุกคนจะได้รับการแต่งตั้งจากราชวงศ์จงมาที่เมืองหลวงเพื่อการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่และข้าจะต้อนรับเจ้าเป็นการส่วนตัวจักรพรรดิเทพยิ้มออกมาราวกับไม่มีความโกรธเกรี้ยวจากก่อนหน้านี้เหลืออยู่รอยยิ้มเขาเหมือนสายลมอบอุ่นที่ส่งผลต่อเซียนรอบด้านทุกคนล้วนโค้งตัวและคำนับฝ่ามือให้ หวังหลินสงบนิ่งและพูดขึ้นมาข้ารบกวนจักรพรรดิเทพไปแล้ว ไม่มีปัญหาเมิ่งเต้าเจ้ายังไม่กลับใช่หรือไม่จักรพรรดิเทพยิ้มและมองเมิ่งเต้าที่กำลังสงวนท่าทีอยู่ในท้องฟ้าและร้องคำรามใส่เสียงคำรามดังกึกก้องในใจเมิ่งเต้าราวกับสายฟ้าและทำให้หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ จากนั้นความโกรธเกรี้ยวทั้งหมดของเมิ่งเต้าก็หายไปและสงบนิ่งอีกครั้งเขายืนมองหวังหลินอยู่ตรงนั้นและไม่มีร่องรอยความโกรธเหลืออยู่เลย เขามองหวังหลินอย่างลึกซึ้งและจากนั้นทะยานลงไป หวังหลินขมวดคิ้วผู้สูงส่งเมิ่งเต้าคนนี้กลับสามารถระงับความโกรธเกรี้ยวได้หมดรวมถึงความจองหองของตัวเองด้วยหากปล่อยไปก็เหมือนทำให้เขาทะลวงเต๋าได้ในอนาคต หวังหลินไม่สนใจเรื่องเมิ่งเต้าโกรธเกรี้ยวแต่ตอนที่เมิ่งเต้าสงบนิ่งลงไปหวังหลินรู้สึกถึงอันตราย เจ้าจะไม่ไปต่อแล้วหรือหวังหลินมีท่าทีเช่นเดิมและเอ่ยเสียงเย็นเยียบ พอได้ยินแบบนี้จักรพรรดิเทพขมวดคิ้วเล็กน้อยเมิ่งเต้าทำเหมือนไม่ได้ยินและก้าวเข้าหาจักรพรรดิเทพ ผู้สูงส่งชั้นเทวะเมิ่งเต้าเป็บแบบนี้เองช่างน่าผิดหวังถึงกับไม่กล้าแม้แต่การทดสอบระดับ17หวังหลินรู้สึกประหลาดตอนที่เมิ่งเต้าไม่ยอมหันกลับมาบางทีการที่อีกฝ่ายกลายเป็นอันดับหนึ่งคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถ้าเป็นแบบนี้จริงหวังหลินก็ต้องทำลายจิตใจเขาเสียแต่ตอนนี้ หวังหลินเจ้ามีเจตนาอะไรจักรพรรดิเทพเผยสายตาแห่งแรงกดดันมองมาที่หวังหลิน เมิ่งเต้าขบคิดชั่วขณะและหลับตาราวกับกำลังสั่นไหวทว่านี่เพียงแค่หนึ่งลมหายใจเท่านั้นต่อมาเขาก็สงบนิ่งได้ทันทีและก้าวเข้าหาจักรพรรดิเทพอย่างเงียบงัน ข้าแค่ต้องการให้เขาลองตำหนักระดับ17เมื่อเขาล้มเหลวค่อยจากไปได้หวังหลินยิ้มและหัวเราะดังกึกก้องเข้าไปในหูของเมิ่งเต้าทิ่มแทงจิตใจอีกฝ่าย ใช่แล้วนี่คือสิ่งที่เขาพูดกับหวังหลิน ลมหายใจของเมิ่งเต้าพลันถี่ขึ้นมาและหยุดลงอีกครั้งเขาแทบไม่อาจทนความจองหองของตัวเองได้แต่วินาทีนั้นจักรพรรดิเทพสะบัดแขนเสื้อสายลมเบาบางห่อหุ้มรอบเมิ่งเต้าและโยนเขาไปที่ค่ายกลเคลื่อนย้ายโบราณ กลับไปวังหลวง เมิ่งเต้าระงับตัวเองไม่ให้หันกลับมาดวงตากำลังแดงฉานพลังจากจักรพรรดิเทพได้ผลักดันเขาเข้าสู่ค่ายกลเคลื่อนย้ายและมันเริ่มเปิดใช้งาน หวังหลินมีแววตาเย็นเยียบเขาไม่ยอมปล่อยให้เมิ่งเต้าจากไปแบบนี้วินาทีที่ค่ายกลเคลื่อนย้ายเปิดใช้งานเขาได้ยกแขนขึ้นมาชี้ใส่ค่ายกลเคลื่อนย้าย เพียงเท่านั้นภาพติดตา99ร่างปรากฏขึ้นและควบแน่นเป็นดัชนียักย้ายทะยานเข้าสู่ค่ายกลเคลื่อนย้าย จักรพรรดิเทพโกรธเกรี้ยวและกำลังจะโจมตีแต่เวลานี้มหาชั้นฟ้าวูเฟิงหัวเราะเขาก้าวเข้ามาหาอย่างลวกๆแต่ครั้งนี้ทำให้จักรพรรดิเทพถึงกับหยุดชะงัก ทั้งคู่คือมหาชั้นฟ้าและตอนนี้แต่ละคนข่มกลิ่นอายของตัวเองเอาไว้หากเขาโจมตีวูเฟิงก็จะลงมือเช่นกันเพียงแค่การชะลอครั้งนี้ดัชนีจึงเข้าไปใกล้ค่ายกลเคลื่อนย้ายแล้ว เมิ่งเต้ามองขึ้นไปและร้องคำรามเขาอยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายดังนั้นจึงไม่สามารถโจมตีได้เวลานั้นพลันกัดฟันแน่นและก้าวออกมาจากค่ายกลเคลื่อนย้ายพริบตาต่อมาดัชนียักย้ายเบื้องหน้าเขาก็หายไปราวกับกำลังกลั่นแกล้ง นี่เป็นเหตุการณ์เดียวกับตอนที่เมิ่งเต้ากับทำหวังหลิน หวังหลินเมิ่งเต้าก้าวออกมาจากค่ายกลเคลื่อนย้ายและจ้องหวังหลินกลับความโกรธเกรี้ยวและความอับอายกำลังปะทุขึ้นมา หวังหลินเจ้ากล้ามากเจ้ากล้าแหกกฎที่นี่วันนี้อย่ากล่าวหาว่าจักรพรรดิไม่สั่งสอนเห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิเทพไม่คิดว่าหวังหลินจะกล้าโจมตี โอ้ข้าได้ทำร้ายใครหรือไม่เขาบาดเจ็บหรือไม่ในเมื่อไม่บาดเจ็บข้าจะไปแหกกฎได้อย่างไรหวังหลินยิ้มและตอบโต้ด้วยคำพูดเดียวกับที่จักรพรรดิเทพใช้ จักรพรรดิเทพกำลังจะเอ่ยปากแต่หวังหลินเร็วกว่าเขามองเมิ่งเต้าที่กำลังระงับความโกรธเกรี้ยวและส่งเสียงดังไปทั่วบททดสอบชั้นฟ้า ดูเหมือนเจ้าไม่มีความหยิ่งโสอันใดอีกแล้วและไม่เชื่อมั่นตัวเองข้าสงสัยว่าทำไมเจ้าถึงรีบจากไปและไม่ลองทดสอบระดับ17ข้ากลัวว่าไม่เพียงแต่เจ้าจะไม่เชื่อมั่นตัวเองแต่เจ้ายังเสียศรัทธาไปด้วยเจ้าก็แค่เป็นร่างที่ฟังคำสั่งทุกอย่างของจักรพรรดิเทพเขาบอกให้เจ้าจากไปและเจ้าก็ไม่กล้าขัดคำสั่ง ช่างมันเถอะเซียนแบบเจ้าไม่มีค่าพอให้ข้าสนใจอีกแล้วไปสว่างหลินสะบัดแขนเสื้อและไม่รั้งสายตาดูถูกอีกแล้วสายตาเขาจ้องมองเข้าไปในจิตใจของเมิ่งเต้า ช่างน่าผิดหวังประโยคสุดท้ายทำให้เมิ่งเต้าไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไปร่างกายสั่นเทาพลางพุ่งขึ้นไปและร้องคำรามไปบนท้องฟ้า หวังหลินเราทั้งคู่จะทดสอบระดับ17ดีหวังหลินหัวเราะและก้าวเข้าสู่ระดับ17ในเวลาเดียวกับเมิ่งเต้า จักรพรรดิเทพกำลังจะหยุดทั้งสองแต่ก็ถูกวูเฟิงหยุดเอาไว้ เหลียนเต้าเจินเราไม่จำเป็นต้องไปแทรกแซงการแข่งขันของผู้สูงส่งชั้นเทวะหรอกนะ ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ 1964 อันดับหนึ่งใต้มหาชั้นฟ้า พอพวกเขาอยู่ด้านนอกตำหนักระดับ17หวังหลินเอ่ยขึ้นผู้สูงส่งชั้นฟ้าเมืองเต้ารอข้าอยู่ข้างนอกอย่าเพิ่งจากไปก่อนที่ข้าจะออกมาเสียเล่า คำพูดหวังหลินช่างยุยงและท้าทายมากไม่เพียงแต่จะบอกว่าเมืองเต้าไม่สามารถผ่านตำหนักแห่งนี้ได้แต่เขายังปิดทางหนีไปอีกหากเมืองเต้าล้มเหลวและจากไป เมื่อนั้นจะเกิดความคิดด้านลบขึ้นภายในจิตใจเมืองเต้า แต่หากเขาออกมาและรออยู่จริงๆเมื่อนั้นถึงแม้จะไม่เกิดจิตใจด้านลบเขาก็ยังเจอกับเรื่องใหญ่ถ้าหากหวังหลินผ่านไปได้เรื่องนี้เทียบเท่ากับคันธนูที่กำลังแตกหัก หลังจากหวังหลินพูดเช่นนี้ทั้งสองคนก็หายวับเข้าไปในระดับ17ผู้สูงส่งชั้นฟ้าไม่ได้ยินเพราะทั้งสองคนอยู่ไกลเกินไปแต่เหล่ามหาชั้นฟ้าทั้งสามคนได้ยินชัดเจน มหาชั้นฟ้าเต้ายี่ริตาลงราวกับตอนเจอหวังหลินครั้งแรกเขามองตำหนักระดับ17ด้วยท่าทีเคร่งขรึม หวังหลินคนนี้มันช่างเจ้าเล่ห์ยิ่ง มหาชั้นฟ้าหวูเฟิงก็มีแววตาเป็นประกายพลางมองไปบนท้องฟ้าและค่อยๆเผยรอยยิ้มออกมา ดูเหมือนตั้งใจจะทำลายเมืองเต้า ส่วนด้านจักรพรรดิเทพสีหน้าท่าทางกำลังมืดมนเขาสะบัดแขนราวกับไม่อยากเฝ้าดูต่อไปร่างเงารอบผู้สูงส่งชั้นฟ้าคนนั้นค่อยๆหายไปและเขาก็ออกไปจากบททดสอบชั้นฟ้าแห่งนี้ณพระราชวังในเมืองหลวงเสียงหัวเราะเย็นเยียบดังกึกก้องผ่านไปทั่วราชวัง ทางด้านภูเขาจักรพรรดิมหาชั้นฟ้าจิ๋วตี้ยืนขึ้นมองใบไม้แห้งด้วยสีหน้าเคร่งเครียดสายตาเผยประกายแสงประหลาดใจ นั่นมันคนหรือนี่ไม่เพียงแต่จะมีความเข้าใจในเต๋าอันสูงล้ำและมีพลังการต่อสู้เก่งกาจเขายังเจ้าเล่ห์เจ้าแผนการอีกด้วยเยี่ยมยอดเด็กคนนี้ไม่ได้ไร้ค่าแต่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดียิ่งกว่าเมืองเต้า ภายในบททดสอบชั้นฟ้าหลังจากหวังหลินและเมืองเต้าเข้าระดับ17ไปแล้วผ่านไปเพียงแค่3ลมหายใจมีร่างหนึ่งกระอักโลหิตและถูกโยนออกมา ร่างนี้ถูกผลักดันกลับมาหลายพันฟุตก่อนจะหยุดลงเขาคือผู้สูงส่งชั้นเทวะเมืองเต้าใบหน้ากำลังซีดเผือดพอหยุดตัวลงได้จึงกระอักโลหิตอีกครั้งร่างกายสั่นเทาราวกับไม่สามารถประคองตัวเองได้ แสงในแววตาหายไปราวกับสูญเสียพลังชีวิตทั้งหมดเขาจ้องมองตำหนักระดับ17ที่อยู่ห่างไปหลายพันฟุตและอยู่เงียบๆเขาล้มเหลว เขาทั้งล้มเหลวถูกผลักออกมาและบาดเจ็บสาหัสแม้ไม่ได้มองลงไปแต่เขาสามารถสัมผัสได้ว่าสายตาของเซียนเบื้องล่างกำลังเชือดเฉือนบนร่างเขาจนเกิดรอยแผล เวลาผ่านไป4ลมหายใจ5ลมหายใจ6ลมหายใจจนกระทั่งผ่านไปครึ่งก้านธูปไหม้ เมิ่งเต้าอดทนอยู่ตลอดเวลาและมองตำหนักระดับ17เขารอให้หวังหลินกระเด็นออกมา ยิ่งเวลาผ่านไปเขายิ่งคาดหวังมากขึ้นสุดท้ายมันก็ถึงจุดสูงสุดและกลายเป็นศรัทธาของเขาเท่านั้น หากข้าไม่สำเร็จมันก็ไม่สำเร็จแน่นอนหากมันไม่ผ่านข้าก็ไม่พ่ายแพ้การรอคอยนี้มากพอที่จะสังหารเซียนคนใดก็ได้เรือนผมของเมิ่งเต้าทั้งยุ่งเหยิงและส่งสายตาจ้องมองตำหนักระดับ17อย่างดุเดือด เวลาผ่านไปอีกครั้งครึ่งก้านธูปไม่หนึ่งก้านธูปไม่นานก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมง หวังหลินไม่เคยอยู่ในตำหนักทดสอบนานขนาดนี้แต่ตอนนี้เขายังอยู่ในระดับ17การที่เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงทำให้เมิ่งเต้าเชื่อมั่นมากขึ้นราวกับได้รับความหวัง ยิ่งใช้เวลานานยิ่งยากมากขึ้นและโอกาสสำเร็จจะลดน้อยลงหวังหลินจะไม่สำเร็จมันไม่มีทางสำเร็จพลังงานทุกอย่างของเมิ่งเต้าควบแน่นอยู่ในสองตาจ้องมองไปยังตำหนักตรงหน้า ความหวังอันเปราะบางของเขาคือกำแพงสุดท้ายแห่งความจองหองหากมันแตกหักความคิดเขาจะพังทลายและจมลงสู่ความสิ้นหวังของการถูกก้าวข้ามไปอย่างสิ้นเชิง มันจะไม่สำเร็จมันจะไม่สำเร็จ เวลาผ่านไปนานเกินไปเหล่าเซียนทุกคนที่เงียบงันอยู่ด้านล่างถึงกับประหลาดใจและเริ่มคาดการณ์ มหาชั้นฟ้าเต้ายี่ขมวดคิ้วเช่นกันเขามองตำหนักระดับ17และจิตใจลังเลเพียงเวลาสั้นๆของวันนี้ได้เปลี่ยนความคิดเขามาแล้วหลายครั้งเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับเขาแต่ก็เกิดขึ้นแล้ว บททดสอบชั้นฟ้ามีแค่19ระดับและเขาก็ผ่านระดับ16ถึงจะไม่ผ่านระดับ17แค่นี้ก็มากพอที่จะแสดงพลังของเขาแล้วแต่เมื่อเขาผ่านระดับ17ขึ้นมา เมื่อนั้นข้ากลัวว่าแม้แต่มหาชั้นฟ้าจิวตี้ก็ยังเข้ามาดึงเขาไปด้วย คนแบบเขาจะปรากฏขึ้นทุกหมื่นปีเท่านั้นอีกทั้งเมิ่งเต้าก็เจอกับการโจมตีของหวังหลินอย่างต่อเนื่องหากเขาสามารถกลับขึ้นมาได้อีกครั้งก็คงดีแต่หากเขาทำไม่ได้จิตใจแห่งเต๋าก็คงจบสิ้นแล้ว มหาชั้นฟ้าหวูเฟิงมีสีหน้าซับซ้อนพลางมองตำหนักระดับ17แต่เขาไม่เหมือนเต้ายี่เขายังมีความมั่นใจบางส่วน ข้าช่วยเหลือเขามาก่อนการช่วยครั้งนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่โตหรือเล็กน้อยก็ได้แต่ถึงตอนที่เขากำลังโดนข่มข้าก็ยังช่วยเหลือเขาทำให้เขาจะเลือกข้าแน่นอน เต้ายี่กำลังลังเลนี่เกี่ยวข้องกับนิสัยของเขาด้วยนิสัยแบบนั้นมีแต่จะทำให้ดูอ่อนแอคนที่แข็งแกร่งจริงๆจะมีความจองหองของตัวเองคนเหล่านั้นจะยอมติดตามเราได้อย่างไรเว้นแต่เราจะแสดงความเมตตาออกมาเท่านั้น แต่หากหวังหลินผ่านระดับ17ไปจริงๆการที่ข้าจะชักชวนเขายิ่งยากขึ้นไปอีกหากไม่มีเหตุบังเอิญในอนาคตเขาจะมีโอกาสได้เป็นมหาชั้นฟ้าถึง8ใน10ส่วน พระราชวังในเมืองหลวงตกอยู่ในความเงียบและปกคลุมไปด้วยแรงกดดันรุนแรงแห่งความโกรธเกรี้ยวจักรพรรดิเทพกำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรมองดูเมิ่งเต้าที่หน้าซีดและมีสายตาแปลกประหลาด ข้าควรฟังคำราชครูและสังหารหวังหลินจริงๆแต่ข้าคิดว่าด้วยตำหนักมหาชั้นฟ้าของข้าไม่ว่าจะเป็นการลงมือด้วยตัวเองหรือส่งคนอื่นไปข้าก็ไม่ควรทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ข้าจะปล่อยโอกาสให้เขาเติบโตข้าคิดว่าทุกอย่างอยู่ในกำมืออยู่แล้ว ไม่ว่าเขาจะเติบโตขึ้นมาแค่ไหนเมื่อมาที่เมืองหลวงข้าจะหาข้ออ้างจับกุมเขาและส่งไปหาราชครู แต่ข้าไม่คิดว่าจะเติบโตถึงระดับนี้มากพอที่จะทำให้มหาชั้นฟ้าคนสื่อสนอสนถึงกับตั้งใจทำลายเมืองเต้าที่ข้าชักชวนไปด้วยมูลค่ามหาศาลจักรพรรดิเทพมองดูภาพและพึมพำกับตัวเองแต่มุมปากเผยรอยยิ้มบางที่ไม่เหมือนคำพูด หากเขาผ่านระดับ17ได้จะต้องทำให้สหายเฒ่าจิวตี้สนใจแน่นอนเมื่อเขาถูกจิวตี้เชิญชวนจักรพรรดิเทพหลับตา นี่มันก็นานแล้วบางทีเขาคงไม่ผ่าน แต่ข้าหวังว่าเขาจะผ่านและโจมตีเมืองเต้าได้อย่างโหดเหี้ยมจักรพรรดิเทพลืมตาและเผยรอยยิ้มประหลาดมากขึ้น เมืองเต้าเจ้าอย่าทำให้ข้าผิดหวังข้าทำอะไรให้เจ้าไปมากมายแม้แต่ยอมให้หวังหลินได้เติบโตณแคว้นกลางภูเขาจักรพรรดิจิ๋วตี้กำลังมองใบไม้แห้งอย่างตั้งใจขณะที่กำลังขบคิดเขาได้เห็นปัญหาว่ามหาชั้นฟ้าคนอื่นดูเหมือนจะวางเฉย หากเขาผ่านระดับ17ได้ไม่เพียงแต่จะมีชื่อเสียงแต่สิ่งสำคัญคือพลังต่อสู้ของเขาก็จะเผยออกมาด้วยพลังต่อสู้แบบนั้นเขาจะกลายเป็นอันดับหนึ่งใต้หาชั้นฟ้าในเผ่าเทพแม้จะมีมหาชั้นฟ้าลงมือต่อต้านเขาก็อาจหนีไปได้ คนแบบนี้ต้องแลกอะไรถึงชักชวนได้ข้าชอบให้เขาไม่ผ่านระดับ17มากกว่าจิ๋วตี้ขบคิดและเป็นครั้งแรกที่เขามองใบไม้แห้งด้วยสีหน้าซับซ้อน ภายในบททดสอบชั้นฟ้าขณะที่ทุกคนมองดูระดับ17บางคนก็คาดหวังและบางคนก็หวังให้หวังหลินล้มเหลวตั้งแต่เวลาผ่านไปหนึ่งก้านธูป หลังจากเวลาผ่านไปนานโดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเมิ่งต้าวไม่มีใบหน้าซีดเผือดอีกแล้วเต็มไปด้วยความหวังและมั่นใจทว่าในขณะที่ความหวังมาถึงจุดสูงสุดและกำลังจะฟื้นคืนทั้งร่างเขาก็สั่นสะท้านราวกับโดนสายฟ้ากระแทก เพราะเขาเห็นแสงสีทองแพรวๆระเบิดออกมาจากตำหนักระดับ17แสงสีทองแผ่กระจายอย่างบ้าคลั่งและเต็มไปทั่วสายตาทุกคนร่างชุดขาวก้าวเดินออกมาจากแสงสีทองเรือนผมขาวกลายเป็นสีทองจากแสงที่แผ่กระจายออกมา หวังหลินก้าวออกมาและไม่ได้หันไปมองผู้สูงส่งชั้นเทวะเมิ่งเต้าเขาก้าวผ่านเมิ่งเต้าซึ่งถูกทำลายความหวังไปท่ามกลางสายตาของทุกคน ไม่สนใจทุกคน เขาไม่ได้เข้าไปลองระดับ18แต่ทะยานลงมาทีละขั้นหยุดอยู่เบื้องหน้ามหาชั้นฟ้าเต้ายี่และหวูเฟิงพลางคำนับฝ่ามือให้เขามองหวูเฟิงก่อนจะทะยานไปค่ายกลเคลื่อนย้ายโบราณและจากไป ขณะที่เขาไปได้หันไปมองให้จื่อที่อยู่ในฝูงชนพลางยิ้มและพยักหน้า ผู้สูงส่งชั้นเทวะเมิ่งเต้ากระอักโลหิตพลางพึมพำเขาผ่านระดับ17หมอกโลหิตคราวนี้มาจากแก่นแท้ดั้งเดิมเพราะเขาไม่ได้มาที่นี่ด้วยร่างกายหยาบ ขณะที่แก่นแท้ดั้งเดิมสลายไปเมิ่งเต้าดูเหมือนคนที่หมดพลังชีวิตความจองหองพังทลาย เตาของเขาถูกหวังหลินทำลายอย่างโหดเหี้ยมเขาจากไปด้วยรอยยิ้มน่าเวทนาอย่างเงียบๆแต่วินาทีนั้นไม่มีใครสนใจเรื่องของเมิ่งเต้ากันแล้ว หลังจากหวังหลินจากไปมีเสียงร้องขึ้นมาดังกึกก้องไปทั่วบททดสอบชั้นฟ้า อันดับหนึ่งในใต้มหาชั้นฟ้าหวังหลิน วันนี้อันดับของเหล่าผู้สูงส่งชั้นเทวะได้เปลี่ยนไปแล้วหวังหลินทำให้ทุกคนตกตะลึงไปทั่วล่า ตั้งแต่วันนี้ไปเผ่าเทพของเราจะมีเซียนที่แข็งแกร่งสุดยอดเพิ่มขึ้นมาอีกคนผู้สูงส่งชั้นเทวะอันดับหนึ่งแข็งแกร่งที่สุดใต้มหาชั้นฟ้า ถือว่าเขาเป็นตะวันดวงที่6ของเผ่าเทพแล้วเซียนผู้ใกล้จะเป็นมหาชั้นฟ้ามากที่สุด ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ 1965 เจ้าเห็นหรือไม่ หวังหลินจากไปแต่กลับเกิดคลื่นลูกใหญ่ขึ้นในบททดสอบชั้นฟ้าหวังหลินทะลวงผ่านแต่ละระดับจนทำให้ทุกคนตื่นเต้นมากและรู้สึกถึงความแตกต่าง แต่ทุกคนจดจำชื่อหวังหลินว่าเป็นชื่อที่เข้ามาแทนผู้สูงส่งชั้นเทวะเมิ่งเต้าในฐานะอันดับหนึ่งใต้เหล่ามหาชั้นฟ้า ผู้สูงส่งชั้นเทวะผมขาว ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเกราะวิญญาณได้ถูกฝังอยู่ใต้จิตใจทุกคนอย่างเงียบงันไม่มีใครกล่าวถึงอีกเลยและเข้าใจดีว่าถึงแม้พวกเขาจะมีเกราะวิญญาณก็ไม่สามารถผ่านระดับ17ได้ สิ่งที่หวังหลินทำเอาไว้ได้ก่อเกิดคลื่นยักย้ายในใจทุกคนที่กำลังทดสอบชั้นฟ้าหลังจากเป็นพยานรู้เห็นในสิ่งที่หวังหลินทำลงไปหลายคนจึงเข้าไปทดสอบเพิ่มเติม มหาชั้นฟ้าเต้ายี่มองดูหวังหลินจากไปอย่างเงียบๆแววตากับพริบแสงและเขาก็จากไปเขาต้องการตาหาหวังหลินทันทีไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามเขาจะไปชักชวนหวังหลินให้ได้ วูเฟิงถอนหายใจหลังจากหวังหลินผ่านระดับ17เขารู้ว่าการชักชวนหวังหลินจะยากยิ่งกว่าการชักชวนเมิ่งเต้าเสียอีก โชคดีที่ข้าสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาแม้ข้าจะล้มเหลวความสัมพันธ์กับเขาก็ยังดีกว่ามหาชั้นฟ้าคนอื่นวูเฟิงขบคิดและหายตัวไป ทางด้านพระราชวังเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวบัลลังก์มังกรถูกจักรพรรดิเพ่นสลายเป็นผุยผง ผู้สูงส่งชั้นเทวะเมิ่งเต้าลืมตาอยู่ข้างๆสายตาไร้จิตวิญญาณและก้มศีรษะเงียบๆเมิ่งเต้าข้าจะให้โอกาสเจ้ามุ่งหน้าไปพื้นที่ปิดด่านบ่มเพาะของบรรพชนเทพเจ้าจะสามารถขับไล่ความอับอายได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเองหวังหลินนั่นควรมาที่เมืองหลวงหากเจ้าสามารถสังหารเขาได้เจ้าก็ยังเป็นอันดับหนึ่งในเหล่าผู้สูงส่งชั้นเทวะ ครั้งนี้เมิ่งเต้าไม่ลังเลเหมือนก่อนและพยักหน้าณแคว้นกลางยอดภูเขาจักรพรรดิมหาชั้นฟ้าจิวตี้ยืนอยู่บนยอดเขาและถอนสายตาออกมาจากใบไม้แห้งผ่านไปสักพักจึงลืมตาเผยแสงภายใน ข้าไม่สามารถชักชวนเมิ่งเต้าได้และตอนนี้เขาก็บาดหมางกับจักรพรรดิเทพข้าอยากเห็นเสียแล้วว่าใครจะมาแย่งชิงกับข้ามหาชั้นฟ้าจิวตี้หันไปมองให้จือที่ค่อยๆลืมตาและหัวเราะ ให้จือตามอาจารย์มาอาจารย์จะไปรับหวังหลินมาเป็นศิษย์และให้เขาเป็นศิษย์พี่เจ้าว่าอย่างไร ให้จือตกตะลึงและเต็มไปด้วยความสุข ด้านแผ่นดินตะวันออกในสำนักตะวันม่วงชายวัยกลางคนมีแววตาส่องสว่างและพึมพำต่อไป ตำหนักระดับ17เขาผ่านระดับ17ได้จริงๆมหาชั้นฟ้าคนอื่นจะต้องสู้กันเพื่อแย่งเขาแน่นอนบรรพชนน้อยท่านต้องรีบทำนายตำแหน่งเขาเราต้องรีบค้นหาให้เจอโดยด่วน สาวน้อยทั้งสองกระพริบตาปริบๆและยืนขึ้นทันทีทั้งสามคนเปลี่ยนกลายเป็นสายลมและหายไปทว่าจังหวะนั้นมีมือเล็กๆปรากฏขึ้นมาจับทันหลังไปด้วย อ้าข้าลืมพาสุนัขน้อยไปด้วยไม่ต้องห่วงเราจะไม่ลืมเจ้าหรอก เจ้าทำผลงานไว้ดีมากับเราสดี ท่านหลังมีหยาดน้ำตาไหลออกมาจนถึงคอเขาหายตัวไปจากห้องหินณแคว้นมหาปราชญ์หวังหลินนั่งอยู่ในถ้ำโดยมีมังกรสมุทรหดตัวลงนอนขวางไว้อย่างขี้เกียจหลิวจินเปียวกระโดดไปรอบร่างมังกรสมุทรบางครั้งก็แต่จุดหนึ่งและข่วนอีกจุดราวกับมีอาการคัน เจ้ามังกรสมุทรเหลตาราวกับมันปลอดโปร่งมากกระทั่งบิดตัวพร้อมกับหาว ฮี่ฮี่เป็นอย่างไรบ้างสบายดีหรือไม่ปู่จีนศึกษาเรียนรู้วิธีพิเศษในการเลี้ยงสัตว์ดุร้ายตั้งแต่อยู่ในโลกถ้ำมันคือเคล็ดการนวดหากใช้ทุกวันจะทำให้โลหิตไหลเวียนและทำให้เจ้ารู้สึกผ่อนคลายเหมือนลอยอยู่ในก้อนเมฆอดทนเอาไว้อดทนเอาไว้ห้ามขยับมันยังไม่จบ หากเจ้าไม่อดทนข้าจะไม่ทำให้เจ้าอีกแล้วหลิวจินเปียวเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อแต่เขาก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเขาทำอยู่นานก่อนจะนอนลงสูดหายใจพงาบงาบ บัดซบข้าเหนื่อยแทบตายเราต่างเป็นมังกรสมุทรทั้งคู่ข้าทำให้เจ้าเสร็จแล้วตอนนี้ถึงตาเจ้าบ้างหลิวจินเปียวมองดูมังกรสมุทร ข้าเป็นมังกรสมุทรจริงๆข้าไม่ได้บอกเจ้าไปแล้วหรือข้าอยู่ในวังโบราณและโดนวิชาที่ทำให้ข้ากลายเป็นคน มังกรสมุทรมองหลิวจินเปียวด้วยความลังเลและเอี้ยวตัวราวกับไม่เต็มใจพอเห็นมังกรสมุทรเป็นเช่นนี้หลิวจินเปียวเบิกตาและเต็มไปด้วยความโกรธ เฮ้ไม่ใช่ว่าเราพูดกันด้วยเหตุผลหรือข้ากำลังจะบอกเจ้าว่าหากเจ้าไม่ทำข้าจะไม่นวดผ่อนคลายให้เจ้าอีกแล้วนี่เป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเจ้าก็รู้นี่ข้าบอกให้ฟังมีอีกคนที่ติดตามนายท่านชื่อชวีลี่กัวเขาเป็นคนที่โหดเหี้ยมมากและหากเจ้าไม่ร่วมมือเจ้าก็จะต้องระมัดระวังเมื่อเขามาที่นี่หลิวจินเปียวเต็มไปด้วยสายตาหวาดกลัวพลางพูดกับมังกรสมุทร มังกรสมุทรลังเลอยู่สักพักและโกรธขึ้นมาระหว่างนี้หลิวจินเปียวยังปลุกฝังไปอีกว่าชวีกัวเป็นคนที่อำมหิตโดยเฉพาะชอบกลั่นแกล้งมังกรสมุทรเพียงแค่คิดถึงชวีลี่กัวคนที่มันไม่เคยเจอหน้ามาก่อนก็ทำให้มันรู้สึกไม่เป็นสุขแล้ว ผ่านไปสักพักมันอ้าปากและพ่นแกนพลังดั้งเดิมออกมาหลิวจินเปียวรีบดูดซับทันทีสายตาเต็มไปด้วยความภูมิใจที่ซ่อนเอาไว้พลางเริ่มบ่มเพาะ ฮี่ฮี่ข้าจินเปียวจึงกำลังแข็งแกร่งขึ้นมังกรสมุทรตัวนี้โง่นักและหลอกง่ายเพียงมีมันช่วยเหลือข้าสามารถเพิ่มระดับบ่มเพาะได้ง่ายดายจากนั้นข้าก็จะฝึกฝนมันให้จ้องมองชวีน้อยอีกไม่นานถึงจะไม่มีข้าเจ้ามังกรสมุทรก็จะทำตัวข่มห้าห้ารอก่อนเถอะชวีน้อย ขณะที่หลิวจินเปียวรู้สึกภูมิใจหวังหลินลืมตาขึ้นมาและส่องสว่างทว่าพอเขาเห็นหลิวจินเปียวและมังกรสมุทรจึงตกตะลึงไปชั่วครู่ หวังหลินขมวดคิ้วเขาเห็นมังกรสมุทรยอมด้วยความเต็มใจ ดังนั้นจึงเมินเฉย ผ่านไปสักพักเจ้ามังกรสมุทรพ่นลมหายใจเสร็จและนอนอย่างขี้เกียจ หลังจากหลิวจินเปียวเบี่ยมพร้อมพ่อเสมพาเสและดูดซาบแกนพลังดั้งเดิมจากมังกรสมุทรหวังหลินยืนขึ้นจ้องมองเขา อย่าทำอะไรใหญ่โตถึงเวลาต้องไปแล้ว พอหวังหลินชำเลืองมาหลิวจินเปียวรู้สึกเหมือนความคิดทุกอย่างถูกเผยไปหมดเขากระพริบตาพลางเผยสีหน้าละอายและรีบยืน นายท่านเรียบร้อยแล้วได้ขอรับเราพร้อมไปทุกเมื่อว่าแต่เมื่อไรเราจะไปตามหาชวีลี่กัว เจ้ามังกรสมุทรกำลังลุกขึ้นพอได้ยินชื่อชวีกัวแววตาจึงเกิดความโกรธมันจำชื่อชวีลี่กัวและรู้สึกเกลียดชังผู้ที่ชอบกลั่นแกล้งสหายมังกรสมุทรเป็นพิเศษ แขกกำลังมาเราจะมุ่งหน้าไปแคว้นกลางเร็วๆนี้ส่วนการตาหาชวีลี่กัวขึ้นอยู่กับโชคชะตาแล้วหวังหลินสะบัดแขนเก็บชวีกัวและมังกรสมุทรกลับไปเขาก้าวออกมาจากถ้ำและปรากฏตัวบนยอดเขายืนเผชิญกับสายลมจนเสื้อผ้าปลิวไสว ใครจะมาถึงเป็นคนแรกหวังหลินพึมพำเขาอยากให้ทุกคนตกตะลึงในตอนนี้ ขณะที่หลิวจินเปียวกำลังสั่งสอนมังกรสมุทรให้โกรธชวีลี่กัวห่างออกไปไกลในเมืองหลวงของแคว้นกลางมีคนชุดฟ้าอยู่คนหนึ่งเขามีใบหน้าแบบโจรชั่วและทำท่าดูถูก เมืองหลวงอยู่ใจกลางของเผ่าเทพและปกคลุมพื้นที่กว้างใหญ่จนเกือบมีขนาดเท่าแผ่นดินขนาดใหญ่ที่มีหลายแคว้นรวมกันมีเมืองหลวงอันงดงามที่คนธรรมดามิอาจสร้างได้เว้นแต่จะใช้คนมากมายสร้างขึ้นเป็นเวลาหลายพันปี เมืองแห่งนี้กว้างใหญ่ไพศาล ด้านตะวันออกของเมืองมีถนนที่ค่อนข้างวุ่นวายชายหนุ่มสวมเสื้อดอกไม้ก้าวเดินช่วงใหญ่และมีท่าทีจองหองมีองครักษ์นับสิบเดินตามแต่ละคนเป็นเซียนขั้นที่3และองครักษ์ชุดม่วงยังเป็นถึงผู้สูงส่งชั้นทอง เหล่าองครักษ์ล้วนเป็นบุรุษและเดินตามอย่างเงียบๆด้านข้างชายหนุ่มมีอีกสองคนหนึ่งในนั้นเป็นวัยรุ่นที่ดูโอหังและสวมชุดสีฟ้าแต่เขาเดินแตกต่างกว่าคนอื่นราวกับซ่อนอะไรไว้ระหว่างขา อีกคนเป็นชายหนุ่มชุดแดงดูเหมือนคนที่มีความทะเยอทะยาน เฮ้ท่านชวีลมหนาวพัดมาหรือถึงทำให้เราได้ยินเสียงจามของเจ้าวัยรุ่นท่าทีโอหังพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงคมชัด บ้าเจ้าสหายน้อยที่ชายก็ไม่ใช่หญิงก็ไม่เชิงเมื่อคืนปู่ชวีเจ้าออกไปเล่นสนุกเจ้ามาหาข้าต้องการให้ทำอะไรมาสิไปกับเราคืนนี้ชายหนุ่มมีสายตาดุร้าย ฮึ่มเจ้าโจรไร้ยางอายหนุ่มวัยรุ่นกลอกตา ข้าไร้ยางอายปู่ชวีเป็นคนไร้ยางอายคืนนี้เจ้าระวังตัวไว้ให้ดีข้าจะไปห้องเจ้าและจะให้อับอายยิ่งกว่าฮี่ฮี่ระวังไว้ให้ดีชายหนุ่มแซ่ชวียิ้มออกมาอย่างมีเจตนาร้ายพลางมองชายหนุ่มวัยรุ่น ไม่ต้องทะเลาะกันเจ้าสองคนเสียงดังโวยวายทะเลาะไม่จบไม่สิ้นน้องแดงไปเตะประตูให้ตระกูลลี่นั่นได้รู้ว่าราชาผู้นี้แข็งแกร่งแค่ไหนเจ้าบัดซบถึงกล้ากลั่นแกล้งข้า ส่วนเจ้าฉิงน้อยจำไว้ว่าหากหลายอย่างกำลังแย่จงรีบบีบหินหยกเพื่อให้พี่ใหญ่ข้ามาสั่งสอนบทเรียนพวกมันชายหนุ่มเสื้อลายดอกด้านหน้ากำลังพ่นลมหายใจและชี้ใส่คฤหาสน์ขนาดใหญ่ตรงหน้า คฤหาสน์ขนาดใหญ่มากมองไกลๆมันเปล่งแรงกดดันทรงพลังประตูปิดสนิทและไม่มีคนคุ้มกันบนประตูมีแผ่นสีเขียวพื้นหลังสีแดงและมีตัวอักษรสีทองเขียนเอาไว้ คฤหาสน์ลี่ เพียงตัวอักษรนี้เปล่งกลิ่นไอกระบี่เต็มไปทั่วบริเวณ ดีชายหนุ่มแซ่ชวิเต็มไปด้วยจิตวิญญาณราวกับชอบทำเรื่องแบบนี้เขาพุ่งเข้าหาประตูและเตะออกไป เกิดเสียงดังปังแต่ประตูไม่ขยับเลยทว่าชายหนุ่มแซ่ชวีไม่สนใจราวกับรู้อยู่แล้วต้องเป็นแบบนี้ คนของคฤหาสน์ลี่จงฟังให้ดีปู่ชวีอยู่นี่แล้วเปิดประตูมาต้อนรับแขก ชายหนุ่มเสื้อดอกไม้หัวเราะออกมาหลังจากได้ยินเขาดูตื่นเต้นและพูดกับชายหนุ่มชุดสีฟ้าด้านข้าง เจ้าเห็นหรือไม่เจ้าเห็นหรือไม่รู้ไว้ซะบ้างว่าทำไมราชาผู้นี้ถึงให้คุณค่ากับชวีต้อนรับแขกช่างเป็นคำพูดที่ดีอะไรปานนั้น